เทคนิคแก้ปัญหาหน้าไลฟ์ข้อความคอมเมนต์ไม่ขึ้น ภาพรวมไลฟ์ ข้อจำกัดขณะไลฟ์ ตั้งค่าหน้าจอระหว่างไลฟ์ แสดงความคิดเห็นเมื่อจบไลฟ์ไปดูกัน ข้อความไม่ขึ้นให้ปัดมือตามลูกศรที่หน้าจอ แล้วข้อความจะขึ้นมาเหมือนในรูป ดูภาพรวมไลฟ์หรือข้อจำกัดปัดไปตามลูกศรฝั่งตรงข้าม เชิญผู้ร่วมไลฟ์เพิ่มแตะที่คนสองคนตามลูกศร จากนั้นแตะที่คำว่าเชิญในชื่อคนที่เราต้องการเชิญ แตะที่คนคู่หรือแขกรับเชิญอีกครั้ง แตะที่ฟันเฟืองเพื่อตั้งค่าหน้าจอ เลือกรูปแบบหน้าจอที่เราต้องการ ต้องการขยายหน้าจอผู้จัดให้ใหญ่ให้แตะที่ที่รูปของผู้จัดแล้วแตะตามลูกศร ต้องการขยายช่องที่พูดอยู่เพื่อให้เป็นหน้าจอใหญ่ก็ทำแบบเดียวกัน แตะที่ขยาย ผู้จัดหลายช่องอยากให้ของขวัญให้แตะไปที่ผู้จัดก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นอยากให้ของขวัญแตะไปที่ของขวัญ อยากปิดไมค์แตะที่ไมค์หนึ่งครั้งให้เกิดเส้นคาด อยากปิดหน้ากล้องนะคะ แตะหน้ากล้องหนึ่งครั้งให้เกิดเส้นคาด หรืออยากจะย่อขยายตามลูกศรได้เลย แตะปุ่มนี้เพื่อยุติการไลฟ์อย่าเมินข้อจำกัดหรือคำเตือนนะคะ อ่านทำความเข้าใจด้วย รายงานประสบการณ์ไลฟ์วันนี้ของคุณให้กับ ติ๊กต๊อก จากนั้นแตะส่ง Kanyakorn สอนปั้นช่อง ติ๊กต๊อก ถำตัง